เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
มาผิดฝั่ง มาถึงดอยช้างมูบ เรากำลังจะไปขุนน้ำนางนอนด้วยสองแถว
เด็กติดอยู่ตรงนี้ครับ
โหเรามาซื้อของกันที่ตลาดสายลมจอยเธอจะนอนอย่างนี้จริงๆเหรอเมิร์ฟ
เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าไม่รู้จะ
ที่ไหนที่ไหน
ทันไหม จุดชมวิวบ้านผาฮี
ลูกตั้งใจพูดด้วยนะ
ต้องเลยพูดใช่ เดี๋ยวพูดผิด เพราะมันมีหลายผาเหลือเกิน
ไม่รู้เห็นป่ะแล้วก็คือไม่รู้ทันหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้ทันหรือเปล่า เพราะว่าน้องกำลังจะขึ้นแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วแหละ
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีแล้ว
สวยจังเลยไม่ทันจ้ะไม่ทัน
ทำดีสุดแล้ว
เหนื่อยจังเพราะว่ามาผิดฝั่ง
ตามสไตล์ดาริกานะจ๊ะ
แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นอย่างนี้
แบบนี้ ตอนเช้าเช้ากับการเดินขึ้น ทรมานเหลือเกิน
ไก่เยอะ
เยอะมาก
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยที่จะไปไม่ถูกไหม
ไม่รู้ เธอ แก๊งเธอมันปังเหรอ ฮะ โห ทั้งซอย บ้าบอ เสียงดังรู้ป่ะ ตอนเช้านะคนจะนอน โน่นโน่น โน่น ทั้งซอยเลย น่า คุยดินใส่
ตอนนี้เราก็ขับมาเรื่อยๆเลยจ้ะ มาถึงดอยช้างมูบ แต่ก็ยังไม่เห็นวิวอะไรนะ แต่ก็จะเห็นว่ามันฝั่งไทยกับฝั่งพม่ามันใกล้นิดเดียว เดี๋ยวจะเห็นอีกฝั่งหนึ่งของพม่าด้วยนะ กำลังเดินไปดูวิวอยู่ค่ะสวยมาก และตามสไตล์ ต้องดื่มกาแฟ ตอนดูวิวแบบนี้ <sighs> ทำไมวันนี้มันงัวเงียจังเลยอะฮะ อันนี้ก็คือหลับไม่รู้เรื่องหลับทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย ส่วนไอ้นี่ก็คือหลับตามน้องวันนี้ รอ มันง่วงเหรอลูก หนูกินยาแก้แพ้ไปใช่ไหม และอันนี้หลักก็ไม่ได้กินยานะ หลัก วันนี้หนูตื่นแล้ว หนูก็เดินวิว เรากำลังจะไป ขุนน้ำนางนอนด้วยสองแถวเราต้องนั่งสองแถวไปก่อน คนละ20 บาท เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนเขาให้เอารถมาจอดตรงลานจอดรถนี่ เราไปเป็น The Gang
The gang ค่ะ
The Gang
Wait, what's the gang sign?
แต่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้เปิดตลอดทั้งปีนะเขาจะมีช่วงเปิดแล้วเขาก็มีช่วงปิดช่วงที่ ปิดก็จะเป็นช่วงหน้าฝนใช่
น้ำฝน
เพราะว่ามันก็อันตรายนิดนึง
อืม เจอกันจ้า
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในถ้ำกัน เขาก็ทำทางทำอะไรให้มันดีขึ้นเนาะ
อืม
นี่ก็คืออุปกรณ์และ จักรยานอะไรเงี้ยนะคะของจริงที่ ใช้กันตอนนั้น นี่เราก็จะเดินเข้าไป ในถ้ำกันแล้วนะ นี่สวยมากเลยอะตรงแสงตรงนั้นน่ะ
เพราะตอนนั้นพายุมังคุดเข้าพอดี
อืม
อืม
แต่เขาก็ไปมาบ่อยแล้วเนาะ
ครับใช่ครับเพราะมันเด็กมันเคยเข้าอยู่ครับ
เข้าไปถึงลึกแค่ไหนปกติแล้วอะ
ปกติเขาไปตรงพัทยาบีช
ครับใช่ครับมันจะท้ายถ้ำเนี่ยมันจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่จะไปเล่นน้ำตรงนั้น
อ๋อ
อ๋อ
มันจะมาทางนี้ก่อน น้ำป่ามันจะมาทางนี้ก่อน
You're such to hold your breath for like 40 minutes.
เด็กเข้าไปอ่ะมาถึงสามแยกนะ
ค่ะ
มันน้ำแค่หัวเข่ามันลงประชามติกันว่าจะเข้าต่อหรือว่าจะออก
อ่า
ส่วนมากเขาว่าจะเข้าต่อพอเข้าต่อปุ๊บเนี่ยกลับออกมาปุ๊บเนี่ยน้ำป่าตรงเนี้ยมันเต็
อ่า
มสามแยกนี่แล้ว
ค่ะ
น้ำออกไม่ได้ออกไม่ได้ปุ๊บน้ำก็ไล่ตรงเนี้ยไป
อ๋อ
จะไปหาที่สูงอยู่ เพราะว่าน้ำตัวเนี้ยมันจะมาทุกปีแต่ว่าถ้า
อืม
ใช่
น้ำตัวนี้ต้องเต็มท้ายถ้ำก่อนมันถึงจะทะลักออกจากปากถ้ำเต็มเต็มเต็มจนถึงสามแยกสามแยกนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่
อืม
ห้องโถงอันนี้จะเป็นกองบัญชาการของหน่วยซิลอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืม
ครับตัวนี้ดำตลอด
ก็ดำมาถึง
ครับใช่ครับเนี่ย
อืม
นี่เลย
เด็กติดอยู่ตรงนี้ครับ
โหไปไกล
2 กิโล315 เมตรครับ
ไปไกลมาก
ใช้เวลาไอเดินเดินไปเนี่ย4 ชั่วโมงถ้าไปกลับก็8 ชั่วโมงขนาดเราเดินธรรมดาไม่มีน้ำ
ค่ะ
แต่ตอนที่ช่วยเหลือเด็กนี้น้ำเต็มตลอด
อืม
มันถึงใช้เวลานาน
หุยก็ว่ายมาไกลอยู่นะ
ครับใช่ครับเพราะว่าที่นี่ตั้งแต่จากโถงสามนี่ลงไปเนี่ยมันจะต่ำ
อ่า
มันจะต่ำลง
อืม
แล้วก็แคบด้วยใช่ไหม
แคบแคบต่ำแล้วแคบเจาะบาดาลมันตรง
ระบายน้ำ
ข้างบน
ไว้อย่างเงี้ยค่ะ
นะมันเจาะไม่ได้ครับเพราะว่ามันจากที่เด็กอยู่กับที่
อ๋อ
เจาะบาดาลเนี่ยมันลึกประมาณ600 เมตร
มันก็เลยไม่ได้ช่วยเรื่องน้ำระบายน้ำใช่ไหม
ครับใช่ครับ เพราะว่ามันจะเป็นธารเป็นหินตรงนี้มันแข็ง
อ่า
เจาะลงไม่ได้
คือตรงข้างบนเนี้ยเป็นโถงหนึ่งนะ เด็กๆเข้าไปผ่านโถงสี่แล้วก็เดินเข้าไปลึกอีกประมาณ2 โลกว่าเนาะที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อกี้ แล้วก็ทางไฟหรือว่าทางบันไดอะไรที่เราเดินขึ้นมาได้เนี่ย พวกเนี้ยเพิ่งมาสร้างตอนหลัง หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตอนแรกก็คือยังเดินเข้ามาลำบากอยู่ก็คือเอาจริงๆเขาก็เก่งกันมากนะคนที่เดินเข้ามาได้อะ
ดูร่องรอยท่อดิ
เออ ก็ยังมีเก็บร่องรอยอะไรเอง
ร่องรอย ร่องรอยการช่วยเหลือนี่เดาว่าน้ำน่าจะสูงประมาณนั้น
ใช่เนี่ยสายส่งอากาศอะไรเขาก็ยังไม่เอาออก
ยังไม่เอาออก
พวกนี้คือทุกอย่างมาหลังจากเกิดเหตุนะ
ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ได้เหมือนกันแบบดี
เออลืมบอกว่า ทำไมไม่เห็นเด็กๆรู้ไหมวันนี้ เพราะว่า
เพราะว่าหลับ
ไม่ตื่นน็อกแบบน็อกเลยแต่เขาก็เก่งกับเราอะคือแบบเขาก็เปลี่ยนที่ทุกวันทุกวันเนาะเราก็ไม่อยากทรมานนางละวันนี้นางไม่ตื่นไม่ยอมตื่นเลยก็เลยแบบ เออไม่บังคับใดๆเพราะปกติเขาก็จะตื่นเอง วันนี้คือน็อกยาวก็เออโอเคปล่อยให้เขานอนไปก่อน ก็แอลกับดาริกากับแนนไปก่อนนะ โอ้ยหัวโมง
อุ้ย เขาถึงบอกไงให้ดูให้ระวังหัวนะคะทุกคน
หัวโมงจริง
ไปดูวิวข้างนอกดีกว่า
ค่ะ ก็คือตอนแรกอะตรงนี้ทั้งหมดอะท่วมด้วยน้ำหมดเลย เนี่ยมันจะมีที่วัดระดับน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วเราเคยเดินขึ้นไปบันไดนั้น แต่ตอนนี้ก็คือปิดก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเกิดจาก น้ำท่วมครั้งที่สองหรือเปล่า
น้ำท่วม เป็นไปได้
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนั้นที่มาก็ประมาณ ปีกว่าๆก็ยังเดินขึ้นได้อยู่ แล้วข้างบนเอาจริงๆข้างบนเนี้ยสวยมาก
บนนี้นะ
สวยมากใช่มีพระพุทธรูปอยู่คือแบบ
เห็นตรงไฟ
สวยมากๆ แต่ว่าคือเขาห้ามเดินขึ้นตอนนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ปลอดภัย
สวยมากมีนี่ไง มีไก่บอก ก็คืออะไรบ้าง
อืม
โถงใหญ่แบบใหญ่แบบ ใหญ่มากคือมาดาริกาตัวเล็กนิดเดียวเองเหรอ คิดสภาพน้ำแบบสูงมากเต็มถ้ำเลยเธอต้องอยู่ในถ้ำแล้วล่ะถ้าเธออยากตัวเล็กอะ
นี่โห นี่คือชั้นนะ
สูงกว่าเธออีก
เครื่องวัดความสูง ระดับน้ำแบบเวลาจริงและออนไลน์ ก็คือมันขึ้นไปตรงนี้แล้วมันถึงตรงนี้นี่คือทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำหมดเลยคิดดูดิ
ใช่ ด้วยแล้วก็เห็นร่องรอยดินข้างหลังหรือเปล่า นี่น่าจะมาจากรอบสอง
เอาลูกไปซื้อของ
นี่เขาขับรถเรา
อันนี้รถคันนี้เนี่ย60 ปีแล้ว
โอ
ตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วก็มี
้ ไปเบล
story เยอะมาก แต่เราเอามาแอวกับแมวไม่ได้แอวกับดาว
ไปเบล
เพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่เล่า
ไปเบล ขึ้นรถขึ้นรถ
ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเบล ไปซื้อของลูก
เอามันยกไปทางตะกร้าเลยเหรอ
เออมายกอย่างนี้แหละ มาบาสช่วยกันคนอุ้ยขอโทษขอโทษ
ไม่ฮะ
คนละมุม หนึ่งสองสาม เออ
มันจะไม่ไหลเนาะล็อกมันด้วย
ไม่ไหลไม่ไหลมันมีอยู่ด้วยเออ
เออเออเออ ล็อกมันด้วย
เรามาซื้อของกันที่ตลาดสายลมจอย ตลาดเนี้ยคือถูก น้ำท่วมเยอะมากตอน3 เดือนที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูกันแหละ แต่มันก็ยังมีบางร้านที่ยังไม่เปิด
โทรหาพี่อิงเร็ว
ไอ้ที่มันเป็นสีนั่นไม่มีแล้วเหรอสีที่มันเป็นสีขาวขาวอ่ะ
สีขาวขาว
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ไปไหม จะไปไหมครับ บาบิว บาบิว ไม่อยู่ไม่ไปหรอครับ
โอ้ยโอ้ยน้ำตาไหลเหรอ ไป
รอตลอด ให้มา
บ๊ายบาย
แค่นี้มันก็เกินแมวอะว่ามาเที่ยวใหม่นะเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
อ๋อ รัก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  อ๋อรัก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 ตาจีรักตาจี
รักรัก เขาไปดะไอ้นี่เนาะ
อ๋อ
บ๊ายบาย
เอ้ยนอนกันแผ่เลยโห ดูที่เหมือนเด็กๆเลยดูดิ โอ้ไม่ซนเลยอ่ะ
ใช
ทำไมดี่มากเลยโอ้ย
ใช่เขา
ถ้านอน
ไม่ค่อยเหมือนนะใช่ไหม
โอ้ไม่ซนเลยอ่ะ เหมือนตุ๊กตาวางเฉยๆก็นิ่งๆเลยอ่ะดูดิ
แล้วจะไปแล้วนะ เราจะกลับกรุงเทพแล้วแต่ว่าเราก็จะไปแวะนครสวรรค์ก่อนนะเด็กๆเอาละ ซ่าเลยจ้ะแม่ฉันก็แอบคิดว่าเธอไม่สบาย ไม่สบายหรือเปล่า เธอจะนอนอย่างนี้จริงๆเหรอเมิร์ฟ ดูเบลดูน้อง ดูน้อง คือ มีเตียงก็ไม่นอนจะนอนแบบนี้ โอเค